สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ XAU นะครับ กลางวันมีเด้งนะครับแล้วก็มีย่อนะ นะครับก็ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนที่ไปดู detail ตรงนี้เราดูอีเวนต์กันนิดนึงนะครับอีเวนต์วันนี้นัยสำคัญคาดว่า จะเป็นสามทุ่มนะครับ แต่ก่อนจะมีสามทุ่มนะมันจะมีช่วงที่ตลาดอเมริกาเขาเปิดนะตอน ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอาจจะมีความผันผวนนะครับ เข้ามาในช่วงนี้นะอาจจะมีแกว่งขึ้นแกว่งลงได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นนัยสำคัญของตัวเลขนะครับบน Forex Factory เนี่ยนะครับคาดว่า นัยสำคัญเนี่ยก็จะอยู่ตอนสามทุ่มนะ Impact ก็ระดับกลางนะครับ ก็น่าจะสร้างความผันผวนเข้ามาในทองคำได้นะครับ วิธีการมองตัวเลขตัวนี้นะค่อยมองยังไงนะครับก็ให้เราคลิกดูตรง detail ตรงนี้นะครับ ใน detail ตรงนี้เขาบอกว่า โดยปกติ actual มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ เราจะมี keyword อยู่สามอันนะครับ actual นะครับ greater than forecast นะครับ forecast คือแถวนี้นะ นะครับ ลบ สองจุดเก้า นะครับ forecast นะครับแล้วก็ actual greater than นะ actual คือ low นี้นะแถวนี้ นะครับ greater than ก็หมายความว่ามากกว่านะ ตัวเลขที่ออกมาต้องมากกว่านะครับ good for currency นะครับจะดีกับ currency currency ตัวนี้นะหมายถึง USD นะครับ keyword อยู่มีอยู่สาม สามอันนะ นะครับมากกว่าหรือสูงกว่าคาด นะครับจะดีกับ USD นะครับซึ่งถ้าเป็นตัวเลขตามนี้ นะถ้าตัวเลขมันมากกว่าลบ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คาดว่าจะเป็นผลบวกกับ เอ ยู ดี นะครับถ้าเราเทรด XAU เทียบ USD นะครับ เอฟเฟกต์มันก็คือ XAU น่าจะปรับย่อลงมานะครับแต่ว่าให้ดูตอนตัวเลขมันออกดีกว่านะครับ นะครับในช่วงเดียวกันนะครับก็จะมีเป็นของ Member อ่า Member ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะ นะครับแต่ Impact อาจจะไม่มากแต่ว่ามัน Sentiment มันต่อกันได้นะครับ คืออย่างอันบนเนี่ยมันเป็นตัวเลขเราดูได้ตอนนั้นเลยนะครับเก้านาฬิกา หนึ่งนาทีเนี่ยเราจะน่าจะได้เห็นนะแต่ว่าอันนี้มันน่าจะสะท้อนอยู่ ประมาณช่วงสัก สามสิบนาทีโดยประมาณเนี่ยนะครับ ก็ลองดูก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าตามตัวเลข ตัวนี้จะมีนัยสำคัญนะถ้าใครเทรด อ่า currency ที่เกี่ยว USD เนี่ยดูนิดนึงแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่เทรดน้ำมันนะครับ ก็จะมี Crude Oil Inventory นะนะครับเกี่ยว currency USD นะครับก็ มันใครเทรดน้ำมันดูนิดนึงนะครับวิธีการมองค่อยมองยังไงนะก็คล้ายๆกัน keyword นะครับ actual less than forecast นะครับ less than นะดู keyword นะครับ less than นะครับ forecast forecast คือ low นี้นะ หนึ่งจุดแปด million นะครับ actual นะ actual ก็คือ low นี้ ครับ low นี้ต้องมาอ่าต้องน้อยกว่า ก็บอกว่า less than ใช่ไหม less than ต้องน้อยกว่านะ ต้องน้อยกว่า หนึ่งจุดแปด นะอ่าน้อยกว่า หนึ่งจุดแปด ก็จะเป็นบวกกับ USD แต่ถ้ามันมากกว่า มันจะเป็นลบกับ USD นะครับ นะครับ ซึ่งเราเทรดถ้าเราเทรด US Oil นะ เทียบกับ USD เนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นบวก USD มันน่าจะกดดันตัวน้ำมันนะครับ ลองดูก่อนแล้วกันนะนะครับ ทีนี้ตามเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวก่อนก่อนตัวข่าวจะออกเนี่ยเราจะดูเชิงเทคนิคกันทั้งสองค่าเลยนะครับ ทั้งตัวน้ำมันแล้วก็ XAU นะครับ เดี๋ยวดูคำถามนิดหนึ่งนะว่ามีตรงไหนบ้างนะ ล่าสุดของคุณแมนนะมีแนวทางให้ sell ใหม่นะครับที่ตอบว่ายังไม่ค่าไม่น่าให้ sell นะ เดี๋ยวผมมาติดถ้างั้นเป็นสามตัวนะครับ เมื่อตอนบ่ายเราตัวเลขนะเศรษฐกิจตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมันเป็นลบกับ USD นะ XAU มีเด้งนะครับ หนึ่งเก้าหกเก้าหนึ่ง อ่า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ บวกนะครับภาคค่ำมีข่าวนะครับ ดูคลิปอีกทีนะครับสามทุ่มมีข่าวนะครับ เมื่อกี้เขาขึ้นไปเท่าไหร่นะ ดู XAU เลยนะ XAU เมื่อตอนภาคบ่ายขึ้นมาเจ็ดสิบห้านะฮะแต่พอเจ็ดสิบห้าแต่ก็ย่อเนาะอ่าที่ผมบอกว่ามันน่าจะมีผลกับข่าวตอนสี่โมงครึ่งอ่ะ ถ้าสี่โมงครึ่งข่าวนี้นะหาเงินปอนด์นะนะครับ น่าจะเป็นเงินปอนด์นะครับ อันนี้มันมันเป็นผลให้อ่านะครับดอลลาร์ย่อลงมานะครับ แล้วก็ XAU ก็เด้งนะครับ แต่มันเด้งไปได้แถวแถวเมื่อกี้เท่าไหร่นะจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเราเห็นว่าเขามีการเคลื่อนที่เป็น sideway up นะขึ้นย่อขึ้นนะเมื่อตอนบ่ายขึ้นมาเท่าไหร่ครับ ขึ้นมาประมาณนี้เจ็ดห้านะ แล้วก็ย่อลงมานะครับ คือจะบอกว่ามันเป็นทิศทางขึ้นก็จริง แต่ว่าถ้าเราดูภาพใหญ่กว่านะ ดูแนวโน้มมันไม่ค่อยแข็งแรงนะนะครับผมอยากให้สันนิษฐานแบบนี้นะ ดู คือเนื่องจากว่าถ้าเราตีเส้นนอนเนี่ยนะเทรนด์มันเริ่มซ้อนๆกันนะครับ มันอาจจะขึ้นได้ก็จริง แต่ว่าคืนนี้ก็พวกแนวต้านพวกนี้ยังสำคัญอยู่นะ มันอาจจะยังไม่ผ่านเนี่ยนะครับเรามองภาพย้อนหลังนิดนึงนะครับ ภาพย้อนหลังเนี่ยมันน่าจะลงแบบนี้ลงมารอบแรกนะอ่าแล้วก็มีการมีการเด้งขึ้นมาที่ทางนี้นะครับ เด้งเกือบสุดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มีเหมือนจะเป็น sideway down ลงมาใหม่นะอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ในสำคัญที่เราเทรดอยู่นะครับ น่าจะเป็นกรอบนี้นะครับ high นี้กับ low นี้นะครับ เนื่องจากว่าเราดูตรงนี้มันเป็นลักษณะของการเด้งย่อเด้งนะเทรนด์มันซ้อนกันนะ มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวถ้า เราเห็นเขาย่อลงมาอีกนะ แนวที่พอจะ ย่อ นะครับ โดยที่กราฟยังจะพอขึ้นได้เนี่ย มันไม่ควรหลุด แนวแนวนี้นะ นะครับ หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ คือถ้ามันจะขึ้นต่อไม่ควรย่อลงมาหลุด หนึ่งเก้าห้าห้า นะ แล้วก็ควรวิ่งขึ้นไป นะครับ วิ่งขึ้นไปก็ถ้าผ่าน ไฮ เจ็ดห้า ก็จะพอเป็น sideway up ขึ้นใหม่ชุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้ถ้าลักษณะของการ sideway up นะครับ มัน นะมันก็ควรจะไปถึงเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราวัดกันดูคร่าวๆนะ อันดับแรกเราเห็นว่า ผมจะขยายตรงนี้นิดนึงนะครับ เราเห็นว่าตรงนี้มัน มันย่อมาชุดแรกเนี่ยย่อมา หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ นะ พอดีเป๊ะนะฮะ แล้วก็เด้งนะ ถ้าย่อลงมาอีกทีหลุดโล มันน่าจะลงมาประมาณนี้ นะครับ ก็ลงมาจ่อๆจะถึงโลอีกนะครับ ถ้า มันปรับลงมาเป็นลักษณะของการย่อ นะครับ มันก็จะไม่ควรทำโลต่ำกว่า สี่สิบแปด เนาะ แล้วก็ค่อยกลับตัวขึ้นมา ประมาณนี้นะ นะครับ ทีนี้วิธีการวัดเป้าหมายเนี่ย ถ้ากรณีลงมาลึกจริงๆนะ ถ้าลงมาลึกขนาดนี้ เวลามันเด้งขึ้นมันอาจจะเด้งไม่ไกลฮะ แต่ถ้ากรณีที่มัน ไม่หลุดตรงนี้ มันมีสองเคสนะครับ เคสแรกก็คือไม่หลุด ถ้าไม่หลุดเดี๋ยวเขาจะกลับไปเลย เอาผมเอาเคส เคสแรกก่อนนะ ไม่หลุด ถ้าไม่หลุดมันจะขึ้นแบบนี้ นะ แล้วก็จะวิ่งขึ้นไปเลยแบบนี้นะ ถ้าวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ก็อาจจะมาได้แถวแถว หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ แต่ถ้ากรณีหลุดลงมาอีกนะ มันจะขึ้นได้ ขึ้นได้สั้นกว่านะ นะครับ อาจจะขึ้นได้แถวแถว แปดห้า นะครับ แต่ว่าสมมติฐานจะผิดทันทีเมื่อหลุดโลนี้มา อ่า ถ้าหลุดโลสี่สี่เนี่ยลงต่อเลยครับ นะ แต่สันนิษฐานถ้าถามตอนนี้นะ ผมว่ามีโอกาสจะเป็น น่าจะเป็นสองอย่างแรกนะ นะครับ ถ้าอย่างย่อลึกนะ ถ้าใครติดติด sell อยู่นะครับ เอาติด sell ก่อนเลยนะ ถ้าใครติด sell อยู่ประมาณสักห้าสี่ห้าสิบห้าเนี่ย ผมว่าตั้ง ที พี ไว้ก่อน นะครับ มันอาจจะลงไปต่อก็ได้ไม่เป็นไร นะฮะ แต่ว่าถ้าเรา เราติดเหวอยู่ เขาย่อให้เรากดปิดก่อนนะ เพราะ คือมันออกได้ทั้งสองหน้านะครับ ถ้ายังไม่ทำโลใหม่ มันก็จะเป็นย่อเพื่อจะเด้งมาใหม่ อะไรประมาณนี้นะ ตามลูกศรตัวสีแดงๆเนี่ยนะครับ ทีนี้ ผมคิดว่านะ ตัวที่จะชี้จะขาดว่ามันจะลงจะขึ้นคืนนี้นะ น่าจะเป็นตอน สามทุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมันเหลือชั่วโมงหนึ่งผมว่าดู ดูตอนนั้นอีกทีแล้วกันนะนะครับ เดี๋ยวอัปเดตหลังจากจากคลิปนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าถามตอนนี้ ก็มีโอกาสจะย่อเพื่อจะ กลับตัวขึ้นไปใหม่นะครับ ถ้าคนตกรถเนี่ยนะครับ ก็รอดูนิดนึงว่าสามทุ่ม มันหลุดโลนี้ไหมนะถ้าไม่หลุดเนี่ยผมว่าอาจจะต้องกลับหน้าบาย เป็นขึ้นมาอีกทีนะครับ ที พี อาจจะขึ้นมา แปดสิบห้า หรือ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ค่อยมาตามดูทีว่ามันจะเป็น ทำ pattern อะไรต่อ แต่เบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการ sideway up ไง แล้วขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ คือถ้าเราไปดู detail ลองๆผมจะเขียนเพิ่มนิดนึงนะ คือเราเห็นว่ามันจะขึ้นจะย่อ แล้วก็จะขึ้นแบบนี้หนึ่งชุดนะ แล้วอาจจะย่อแบบนี้หนึ่งชุด แล้วก็ถ้าเขากลับตัวจริงเขาจะขึ้นแบบนี้ อ่ะมันก็จะเป็นการขึ้นการย่อการขึ้น แต่ว่า ประเด็นก็คือไอ้ชุดตรงเนี้ยมันย่อมาลึก พอย่อมาลึกเนี่ย แนวโน้มมันอาจจะวิ่งไม่ไกล แต่ว่ามีโอกาสจะยังขึ้นได้ นะครับ คนที่ติด buy อยู่ในโซน แปดสิบห้า เก้าสิบ ถ้าเอาชัวร์เลยนะ ตั้ง ที พี ไว้นะ เผื่อเขาขึ้นไปให้ตอน หลังสามทุ่มไป นะครับ ถ้าดูตามเทคนิคก็ประมาณนี้นะนะครับ แต่ถ้าเราเห็นตอนตัวเลขมันออกเนี่ย มันจะพอตอบอะไรได้มากกว่าเดิม นะครับ อ่าถัดมานะครับ เราดูตัวน้ำมันนิดหนึ่งนะ ตัวน้ำมัน นะครับ ตัวน้ำมัน ครั้งก่อนหน้า หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ คาดการณ์ หนึ่งจุดแปด นะครับ เราดูสถิติย้อนหลังนิดหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ วิธีการมองเนี่ย ถ้าตัวเลขต่ำกว่าจะเป็นบวก ยู เอส ดี นะ อ่า ถ้าเราดูตาม ห้า ครั้งย้อนหลังเนี่ยนะครับ อันนี้สูงกว่า ถ้าสูงกว่าก็เป็นลบ นะครับ ถ้าสูงกว่านะ ก็จะเป็นลบกับ ยู เอส ดี นะครับ อันนี้ ต่ำกว่าอย่างนี้โอเค บวกนะครับ อันนี้ อันนี้ต่ำกว่าก็เป็น เป็นบวก นะครับ อันนี้สูงกว่าเป็นลบ อ่า วิธีมองประมาณนี้นะ ฉะนั้นดูแล้วเนี่ย ห้าครั้งเนี่ย สถิติมันมีทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ก็ ผมแนะนำว่าดูเฉลยดีกว่านะครับ ทีนี้เราดู เอ็กซ์ ยู ตอนนี้เลยว่ามัน อ่า ขออภัยนะ ดูน้ำมันกันนะครับ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับ ก็ให้ดู คร่าวๆ ก็ ก็ยังขึ้นอยู่นะ นะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นถึงแนวต้านหรือยังนะ อันนี้น้ำมันใน time frame หนึ่งชั่วโมง นะครับ ก็ ลองวัดเทียบดูก่อนนะ ยก high ยก low ยก high เราวัดเทียบขึ้นมานะครับ ใช้ Fibo ตัวนี้นะ Trend Base นะครับ ขึ้นมาแล้ว จอพอดีนะ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นย่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นย่อ ขึ้นย่อนะ เดี๋ยวลองวัด ขึ้นย่อยนิดนะครับ อาจจะยังขึ้นได้อีกนะ ถ้านั้นนะครับ ใคร buy มานะครับ ต้นทุน buy ดีๆนะครับ ต่ำกว่าหัวนี้ เจ็ดสิบเอ็ด นะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ผมคิดว่ามันถือได้นะ ลองลุ้น ก่อนตัวเลขออกนะครับ ก่อนตัวเลขออก สามทุ่มครึ่ง ลองดูว่าเขาจะมาแตะจุด เจ็ดสิบห้าจุดสี่ห้า ไหมนะครับ ถ้าผ่านก็อาจจะขึ้นได้อีกหน่อย แต่ถ้าไม่ผ่านให้ระวังแรงขายนะครับ อาจจะมี sideway down ย่อลงมานะครับ แต่ว่าถ้าย่อลงมาไม่มาซ้อนหัวนี้ คาดว่าจะเป็นย่อเพื่อจะขึ้นในใหม่นะ ใครต้นทุน buy ดีๆถือก่อนครับ ถ้าใครจะ sell ดูแนวกลับตัวนิดนึงนะครับ เวลาเขาจะกลับตัวลงเนี่ยนะก็น่าจะเป็นเป็น pattern เป็น sideway down นี้ลงมาอ่านะครับ แต่ว่าถ้าเรา sell ลงมาอาจจะได้แค่สั้นๆนะ เพราะว่าแนวโน้มหลักคิดว่ามันจะเป็นย่อเพื่อจะขึ้นไปใหม่นะครับ คนไม่มีนะรอดีกว่านะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นอาจจะเป็นใกล้ๆจุดกลับตัวแล้วก็ได้นะครับ ถ้าเรายังมองขึ้นอยู่ให้เขาตั้งรับย่อลงมาค่อยตั้งรับ buy ยังทันนะครับ หรือว่าจะ sell สั้นให้เขากลับตัวนิดนะฮะเอาเป็นว่านะครับสำหรับตัว US Oil เราดูตอนเฉลยตอนเลขเฉลยตอนสามทุ่มครึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งนะเมื่อกี้บอกว่า อี ยู นะยังไม่ควร sell เพราะว่า เดี๋ยวผมไปดูบน เอ็ม ที ไฟว์ แล้วกันนะ คือ อี ยู ยังไม่ควร sell มันเป็นประมาณนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้มัน เราดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ คือแนวโน้มมันยก high มาใช่ไหมครับ แล้วก็ sideway down ยก low มานะครับ ในภาพตรงนี้มันขึ้นย่อขึ้นย่อ ดูแล้วเนี่ยมันยก low อยู่นะครับ ผมคิดว่ามันจะขึ้นก่อนนะเรายังไม่ควร sell เพราะว่าดูแล้วในขึ้นย่อยมันยังขึ้นไม่ครบนะอ่าชุดตรงนี้นะครับ เราอาจจะตี trend line กดเส้นความชันไว้นิดครับ เขาเบรกขึ้นมาพอเบรกขึ้นมาเนี่ยสังเกตว่าเขาทำ low นะครับเขาทำ high เขาทำ low ยกนะครับ แล้วก็ new high นะครับทำ high สามไว้นะครับ และที่ย่อมาเนี่ยมีโอกาส low สี่นะ ถ้า low สี่มันจะขึ้นต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ายังไม่ควร sell นะ เพราะว่าถ้าดูตาม pattern ตัวนี้นะครับ ถ้าเขาไม่หลุด low หนึ่งจุดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด นะ ผมคิดว่ามันจะขึ้นมานี่นะครับ ฉะนั้นเรายังไม่ควร sell นะ ถ้าจะ sell ให้เขากลับตัวลงมาก่อนนะ แล้วก็เด้งไม่ผ่าน high แล้วค่อย sell นะครับ แต่ถ้าถามตอนนี้คิดว่ามันจะไปข้างบนก่อนนะอ่าไม่ควร sell นะครับ เดี๋ยวถ้าตรงไหน sell ได้ผมบอกทีแล้วกันนะครับ แต่ถ้าถามตอนนี้อ่ารอก่อนนะสำหรับตัวอ่าสำหรับตัว อี ยู นะครับ ตัวอื่น ตัวอื่นก็ตัวดาวโจนส์ที่เรา buy กันเมื่อวันก่อนก็ยังถือได้นะ ตัวดาวโจนส์ ยู เอส สามสิบ นะ คาดว่านะครับตัวดาวโจนส์จะยังขึ้นต่อมาทางนี้ได้นะ ถ้าใคร buy มานะครับ เป้าหมายถัดมามี สามหมื่นสองพันเก้าร้อย สามหมื่นสามพัน นะครับ คือไกลกว่านั้นมี สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะอ่าดูก่อนแล้วกันนะครับ ตอน สองทุ่มสามสิบ ตลาดหุ้นอเมริกาเปิดนะครับ อาจจะเห็นแรงซื้อแรงขายนะครับ เดี๋ยวถ้าแนวโน้มไม่เปลี่ยนผมก็อาจจะใช้แผนนี้เหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเปลี่ยนเนี่ยอัปเดตทีนะครับสำหรับ ยู เอส Oil นะครับ อีกสองตัวดูคริปโตนิดนึงนะ คริปโตเนี่ยกลับตัวขึ้นจากเมื่อวานแล้วนะนะครับ เมื่อตอนบ่ายเรา ทำแผน buy ไปเนาะนะครับ ก็ถ้าย่อมาเราก็ buy นะ อ่า ETH นะ ETH อ่า US Oil US Oil ก็ยังมองขึ้นนะฮะขึ้นทางนี้นะ ETH นะครับ ก็ย่อมา buy ดีกว่านะครับ อย่าอย่าเพิ่ง sell นะ นะครับ แล้วก็ ตัว บี ที ซี บี ซี ก็ย่อ buy นะครับสอง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยนะครับ ก็ถือไปโน่นแหละครับสามหมื่นกว่า สามหมื่นสามหมื่นหนึ่งพันสามหมื่น สองพันสองร้อยนะ แต่ว่า ถ้าเป้าไกลนี่ถือต้องถือข้ามวันนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ไอเดียของ XAU นะครับอ่า EU นะครับ มี US Oil นะครับ บี ซี Ethereum นะอ่าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ